<laughs> โดยอันนี้ก็จะเป็นเงินบาทเนาะน้องอาร์ตี้บ่ได้เปลี่ยนมาให้เพิ่น ให้เป็นเงินบาทเลย ประมาณนี้ โดย แม่ตู้อยากได้เงินยังแม่เจ้านะ
เงินอะไรก็เอา
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยกลับมาพบพ่อนอตีอีกแล้วเนาะพบพ่อนอตีมื้อนี้กะนอตีกะอยู่เฮือนเก่าคือเก่าเนาะโดยมื้อนี้ก็ลงมาเผาถ่านยามเว้นอีกเนาะ ยังบ่ได้ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยตอนนี้กะนอตีก็มากับแม่ตู้อีกคือเก่าเนาะ กะแม่ตู้เพิ่นก็อยู่ในเฮือนพุ่นแหละเนาะในเถียงพุ่นแหละโดย กะสิไปลิ้นนำแม่ตู้เพิ่นนำเนาะโดยสิไป พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแม่ตู้เพิ่นเนาะจักว่าเฮ็ดหยังตอนนี้ <laughs> โดย มาพึ่งหากับมาฮอดเนี่ยเนาะยังบ่ทันหดทานซ้ำว่าสิตักน้ำหดทาน แต่กะสิไปหาเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังมาแล้วกะ แต่ละมื้อเนาะพี่น้องก็มาตอนเช้าแบบนี้แหละ มาหดเตาถ่านมาหยังหั่นเนาะ มื้อนี้ก็น้องอาตี้ก็มีแนวให้เพิ่นเนาะพี่น้องโดย ทางแม่ใจดีเพิ่นเนาะให้แม่ตู้ โดย กะว่าเป็นหยังเนาะก็ไปเบิ่งน้ำพร้อมกันว่าคือหยังหั้นนะ <laughs> ก็สิเข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นก่อนตอนนี้ บรรยากาศก็หนาวเนาะพี่น้องลมมา บรรยากาศหนาวแล้ว น้องอาตี้ทางนุ่งเสื้อแขนสั้น เดี๋ยวน้องอาตี้ก็สิขอปรับเป็นกองหลังเนาะโดยเนาะตอนนี้น้องอาตี้ก็ปรับมาเป็นกองหลังแล้วเนาะบรรยากาศยาม สวยๆพี่น้องผู้แดด <laughs> แถวเพื่อนแถวซานกับแบบอ๋อเนาะ แปนพี่น้องเลย <laughs> แถวนี้ กลางไม้บ่มีพอเสนเลย ทำความสะอาดเนาะ ตู้เพิ่นนั่งอยู่ในมื้อนี้บรรยากาศหนาวเนาะเพิ่นบ่ออกมานอก ตู้เพิ่นก็นั่งอยู่ในเนาะเดี๋ยวน้องอาตีสิปรับกล้องก่อน เข้าไปในเนี่ยมันมืดพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ห่มมันกกหมากขี้พวนบ่ทางบ้านน้องอาตีห้องเนาะโห เมียนมันเป็นห่มหั่นแหละบ่ได้ตัดออกเลย เป็นเครืออยู่ ทางเขา <laughs> โดย ก็เอาเขามากินอยู่เฮือนนำเนาะแม่ตู้เพิ่นก็นั่งอยู่นี่สบายดีแม่
สบายดีไหมลูก
โดย <laughs> นั่งอยู่นี่ก่อนบัดนี้ ไก่พดบ่อยู่นี่ ไก่พดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุ้งเนาะพี่น้องก็บ่ได้กู้เลย บางทีก็ได้มานอนอยู่พี่นะแม่เนาะ
โดย
มานอนเผาทาน ก็เลยแบบ บ่ได้กู้เมื่อ <laughs> กินข้าวเช้ากับหยังแม่เช้านี่
กินกับไข่
กับไข่
โดย
<laughs> มีอันผ้าห่มหมอนอิหยังนำเนาะเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังบ่ได้เมื่อช่วงหนึ่งก็ได้มานอนเผาถ่าน โดยเป็นจังได๋แม่สุขภาพซุมื้อนี้
ไข่ในเบาใน
โดยกินยายังคือว่าไข้แหน่เลย
กินสมุนไพรเป็นกระปุกคนลูก
เออ มีกล่องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
กล่องคนเบาหน่อยเมื่อแล้ว คนชื่อแบบนั้น
โดยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาหานะพี่น้องอันลุงน้อยเพิ่นมาหาวานนี้
เมียเพิ่นเป็นกระเพาะ
เพิ่นว่าอยากเอาไปซื้อนะแม่เนาะ
โดย
อันว่าแม่ตู้เพิ่นก็บ่สบายเรื่องท้องอิหยังหั้นแหละ แต่ว่ากินแล้วก็ไข้แหน่บ่
ไข้ในเบาใน ไข้กว่าเก่า
โดย
มันกินต่อเนื่องจะว่าบ่ขาดก็พอไข้ในหายบ่ขาดก็
น้องราตรีว่าสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องอยู่ทางหลัก12เนาะแม่เพิ่นเอามาขาย
โดย
เป็น กลิ่นมันเป็นจังไดแม่คือนมนี่บ่
คือกินนมนั่นแหละ บ่ได้หวานที่มันๆหน่อยนึง
โดย
ก็บ่หวาน
แต่ว่า กระปุกมันเพิ่นให้ลุงน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันกระปุกหนึ่งเท่าใดก็แม่
ช่องเชนหา
โอ้250,000พี่น้องเนาะปุกหนึ่ง
วางหันช่องเชนหาเองช่องเชนแปดแล้ว
โดยเพราะว่าเงินก็ขึ้นเนาะแม่เนาะ
ขึ้นไปแล้ว โดย
ซุมื้อนี้ก็เครื่องอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่คือเก่าแล้ว แต่เก่าเขาจะกินคาร่ำแท้คาร่ำว่าเนาะกินหยังก็บ่ได้แต่ว่าตอนนี้ได้แม่เป็นจังใด
คลำแน่น้อยนึง
แบบกินไข่หยังก็พอได้อยู่บ่
พอได้
แต่เก่ากิน
แต่เก่ากินไข่ก็บ่ได้กินชีนก็บ่ได้กินแต่ปลา
<laughs> อึดอัดนะท้องแบบมันแน่นนั่นแหละ
โดย นี่คือไข่ในแล้วไข่ขึ้นน้อยนึง
โดย กินหากะเบิดปุกหนึ่งนะแม่
โดย
เบิดปุกหนึ่ง เดี๋ยวว่ามีเวลานะพี่น้องก็สิไปเบิ่งอยู่ทางเทิงนี่แหละ แต่แรกนะให้เพิ่นสั่งให้เนาะบ่ฮู้หม้องซื้อ ให้ทางป่าแถวเฮือนนั่นแหละ
แม่น
โดย สุขภาพก็ เรื่องอันแบบเป็นพยาธิหลายเนาะแม่เนาะในต้นโตก็ได้
แม่น
มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
พยานหลายอย่าง
กินก็ ต้องคลำเนาะแม่
ผักคลำ
คลำ
กินของดองบ่ได้
หน่อไม้นี่แห้งแล้ว <laughs> มีหน่อไม้ก็บ่ได้กินหน่อไม้เนาะอยู่เฮือนก็มีหลายแต่เก่า
แห้งแล้วน้ำมัน แม่ บ่เคยกินจากเถื่อน้ำมันปลาแดกบ่ ไม่ได้กินมักเผ็ดมักพัดกินกันที่จางๆหน่อยนึงหมากนึงเม็ดนึง เครื่องหมาก
โดย
กินเป็นอยู่ชำนาญนะ
โอ้
แต่เกินหั่นบ่ได้จำแจวจำจุก็บ่ได้
แม่นเลยกินต้องกินข้าวหลำนี่แหละแม่เพิ่นบอกว่า แบบเป็นกระเพาะหั้นนะบ่ให้กิน บักเผ็ด หน่อไม้อิหยังนี่แห้งแล้วเนาะ
แม่
กินนี่แห้งพิษ
เฮ็ดอะไรก็บ่ได้หน่อไม้ต้มก็บ่ได้แกงก็บ่ได้ กินแล้วพิษโลก อึดอัด
โดย
เจ็บ คลำนะใครแน่
<laughs> เรื่องหมากอันเคี่ยวหมากเคี่ยวหยังนี่ก็เคี่ยวอยู่บ่แม่ทุกมื้อนี่
พออยู่ได้ เคี่ยวอยู่
โอ้โดย
เคี่ยวได้อยู่บริชูบยาบ่มีควันเข้า
<laughs>
ในปากในท้อง
แม่นแล้ว
ได้อยู่
อันควันเขาในปากแน่น่ะมันแฮ่งบ่ดีเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นเคี่ยวมาธรรมดานี่แหละ
ธรรมชาติของผู้เฒ่า
<laughs> มือละคำสองคำ
<laughs> เพิ่นก็เคี่ยวทุกคน
คันมีครบนะเคี่ยวบ่มีแล้วก็อยู่ไป
โอ
แนว้มันดูทุกบ่ทันนะได้หาเงินบ่ทันก็
โดย
บ่ได้เคี่ยว
หลายอย่างเนาะแม่เนาะเพื่อสิอัน
แม่น
ได้เคี่ยวมีหมากมีพลู
มีปูนมียา
เลย บรรยากาศมื้อนี้ก็แบบแดดๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องว่านี่บด
แดดก้ามันนี่
แม่น ช่วงนี้ก็บรรยากาศหนาวเนาะแม่ ลมพี่น้องกลางคืนกันเนาะ ถ้านอนอยู่พี่ก็ทรงสิบ่นั่น เพราะว่ามันมีควันถ่านเนาะแม่เนาะบ่มียุง
แม่น
อยู่เฮือนบัดยุงหลายเด้อพี่น้องเนาะ ถ้านอนบ่กางมุ้งนี่แห้งแล้ว
นี่บ่มียุงกับกลางยันยุงกัดมีอยู่ดอกโตหนึ่งสองโตหักใคร
โดย มุ้งก็อยู่ในเตาถ่านก็อยากเก่าๆหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะว่าควันถ่านนี่ยังมันถือเนาะ อันเฮาบ่มีแนวอาร์ตอีหยังเด้ โดย มื้อนี้ก็มา ลิ้นนำแม่ตู้นำแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าส่วนหลายก็น้อยตี้ก็บ่ได้ค่อยถ่าย <laughs> ไปถ่ายทางอื่นเนาะ โดยเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยทางพี่ก็
เนาะทั้งหัว
มีแต่อัน ดินเนาะทางตารางก็ประมาณนี้เลย แป้นอยู่พี่น้องเนาะแม่ตู้เพิ่นก็ทำความสะอาด <laughs> เป็นจังได๋แม่ถ้าบ่เฮ็ดนี่นะในต้นโต
อยู่บ่ได้ลูกมันหก ของตีนของมืออยู่
อยู่บ่ได้บ่ถ้าบ่เฮ็ด
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่เฮือนหลังในเพื่อปัดกวาดให้มันเหลื่อมมันอันนั้นให้มันเกลี้ยงมันไกว
โดย แบบว่าพี่น้องเนาะน้องตีไปเกี่ยวข้าวบ่อยู่หั้นนะบัดมานี่ป้าแปนซ้ำเดินวัด
อยากปัดอยากกวาดนี่แหละมันเป็นดินเฮานี่นั่นแต่ว่านะ
โดย แม่น
เฮาอยู่นั่นนี่เป็นประจำฮะนะ
โดยถ้าว่าอยู่ซื่อๆก็บ่ได้เนาะแม่เนาะเฮาบ่เฮ็ดหยังหั้นนะ
แม่น เขาอยู่ที่ชื่อมันเอ็นออยมันก็บ่หยุดบ่ยุ่งได้
โดยแฮงเจ็บหลังเจ็บแอว
แม่น ปวดแขนปวดขาเฮ็ดนั่นเองมันเบาได้เวียกเบากวาด
<laughs> โดย
ทิมแล้วไปจูด
ก็คือแบบ
ให้มันแป้น
แม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้องก็เจ็บหลัง แบบเวลาย่างไปนี่ก็ซักเสียมเนาะแม่เนาะ
แม่น
ซักแม่กันเท้าคือเพิ่นว่าหั่นแหละ แบบว่าเฮาย่างไปที่ซื่อก็บ่ได้
เจ็บก็บ่เจ็บปานใดแต่ว่ามันโยดลงอ่อนน้อยๆอยู่คือเอ็นขาด
ถ้าแบบมีไม้ซักอีหยังนี่ได้บ่แม่ไป
ประมาณนั้นแหละ ได้อยู่
โดย
พอได้ไปไกลเธอก็ได้แล้ว
เพิ่น ย่างไปแต่แถวใกล้ๆแหล้วเนาะ เพิ่นก็แบบบางทีบ่ได้เฮ็ดหยังน้อยตีบ่อยู่เนาะมาปล่อยเพิ่นเมียน <laughs> มาปะเพิ่นเมียนแถวนี้เพิ่นก็แบบปัดทำความสะอาดในแถวนี้แหล้วเนาะ แปลนเบิดแถวนี้ ถึงสิบ่แม่นดินเฮาก็ยังแปลนเนาะ
เฮาอยู่ได้นี่นะเฮาใช้ตั้งแต่ชื่อเจ้าเกิดผมแต่ยังน้อย
โดยตั้งแต่น้องราตรียังบ่รู้จักความ
มันจากดินไผบ่จักเจ้าของหลวงเฮาปัดกวด
โดย
เพิ่นจะบุกเบิกเพิ่นจะช่างจะชาบนาเฮาก็นี้กันนี่เฮาก็ยำใหญ่ช่วย
โดย
ดี เฮาก็บ่ว่าหยัง
แต่เก่าก็ ใหญ่ไปจนจำบ่ได้เนาะแม่เนาะอยู่แถวนี้ก็
แม่น มันลงทางเทื่อใหญ่เลย
โดย
ลงแล้ว ช่างกะทีจนบริตากขันจานคนใหญ่เหน็บเอา
พี่น้อง หนีบเอาเมียนแบบเวลาเฮาย้ายนี้ก็มีแต่ม้างอันเล็กลวดบ่แม่เฮามัดนะ
แม่น แม่นเหล็กลวดเครือในเครือยานางน้ำแน่เหล็กลวดแน่
โดยเด้เนาะพี่น้อง เครือจะนางมัด <laughs> เวลาเพิ่นให้ออกไปก็สบายเนาะ
แม่น
ข้อหนึ่งก็เฮาก็บ่เปลืองสังกะสีถ้าแบบเฮาบ่มีเงินซื้อ
มันเป็นหูเป็นปองแล้วเขาตอกเลย
โดย
อันนี้มันเป็นหูเป็นยัง เขาก็เหน็บเอา
ถ้าเฮาตอกพัดว่าได้ซื้อสังกะสีหลายเทื่อเนาะ
แม่น
ก็แพงนะพี่น้อง
สังกะชีนี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีคนชื่อเพิ่นมาให้
เพิ่นมานำอันเอื้อยบุญบ่
ผู้เป็นเจ้าพานบุญชาวบุญบ้านนา
โดย
พากระแตะแต่แม่นเพิ่น
แม่นเบิดพี่น้องเนาะอันนี้ถ้าเอื้อยบุญเพิ่นเป็นคน
แม่น แต่ไม่เฮือนไม่ชันเยอะผู้อายนั่นอายพามีหันหาเอา
ซื้อมา มีแต่ไปตัดเองพี่น้องเนาะ
แม่น เขาตัดน้ำเพิ่น
สังกะสีอันนี้ก็สังกะสีใหม่เนาะน้องอาตี้ก็ยังจำได้เนาะเอื้อยบุญเพิ่น
โดย
ซอยมาซื้อมาแหละทางผู้ใหญ่เพิ่น
ก็บ่ลืมบูลืมคุณลูกเอ้ย
ผ้ากระตาดนี่ก็โอ้ได้หลายปีนะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ยังงามคือเก่าเลยพี่น้อง
ได้ 4ปีก็นี่แหละ
โห เนาะ แบบยังเรียบงามหั่นนะถึงแท้มันจะตกอันสนิมบ่แม่เป็นจังได
แม่นแหละ ผลบริภะมันเขามุ่งดีเขาก็
ยังงามอยู่นะคือเก่า
พออยู่ได้ลูก
สังกะสีอันนี้ก็สังกะสีเก่าเนาะที่ว่าทางหลังแม่ตู้นี่ก็
แม่น
แต่เก่าเฮาจะมุงหมองอันนั้นดังไพ่เนาะแม่เนาะ
ใหญ่ไปใหญ่มา
มันก็เลยดำ ย้ายจนแบบลืมจักไปทางไหน <laughs> ย้ายมาในนี่ก็สองเถื่อเนาะแม่เนาะ
ช่องเท่านี้แหละ
โดยแต่เก่านะอยู่ทางใหม่พุ่นน่ะพี่น้องเนาะ
ทางบรรทัดพู
แม่น
ทางเขาบรรทัดพู
ก็พากันย้ายไปย้ายมาแถวนี้
ลงไปลงมานี่แหละ
บ่แม่นดินเฮาเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้อยู่ชั่วคราว
แม่
คืออันนี้ก็แต่เก่าว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง เป็นแบบโรงงานอีหยังเนาะ
แม่น
เห็นแบบว่าเฮาบ่มีที่ดินอีหยังอยู่
บัดเฮาใหญ่แล้วเพิ่นบ่เฮ็ดหยัง
<laughs> เพิ่นก็คงสิอยากให้ออกเนาะเพราะว่าเฮาอยู่โดนแล้ว
แม่น แม่นเกะกะดินเพิ่น
มันก็บ่แม่นดินเฮาเด้ เดี๋ยวน้องลาตีก็สีคอปั๊บเป็นกล้องหน้าก่อนเนาะพี่น้องน้องลาตีก็มีแนวให้แม่ตู้มื้อนี้ <laughs> อันแม่ตู้เพิ่นได้ยินนี่ก็คงสิดีใจแล้ว แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าแม่นหยังเนาะแม่เนาะ
แม่น
<laughs> ดีใจอยู่บ่นี่
ดีแล้วเนาะดีแล้ว
โอ้ <laughs> สิมีแนวมาให้ก็ดีใจ
แนวกินใหม่ก็ดีใจแนวใช้ใหม่ก็ ดีอกดีใจเลยลูก
โอ้ โดย เดี๋ยวสิปรับเป็นกล้องหน้าก่อนพี่น้องเนาะแม่น้องน้องอาตีก็
โดย
ปรับมาเป็นกล้องหน้าแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็น้องอาตีก็ มีแม่ใจดีเพิ่นเนาะกับเอา ฝากเงินมาให้ทางแม่ตู้เนาะกะเพิ่นก็ให้แม่ตู้ซื้อหมากซื้อผู้หั่นแหละเนาะเพิ่นอยากซื้อหยังก็ซื้อยกซื้อยาแบบ เจ้าก็ต้องได้ซื้อยานั่นแหละเนาะ
โดย
เบิดแล้วพี่น้องที่ว่าซื้อมาหั่นนะ ซื้อมาได้ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่งแม่
ชามทิศ
3 ทิศเนาะพี่น้องยังบ่ฮอดเดือน <laughs> เพราะว่าอัน ส่งกินแต่ละมื้อเนาะแม่เนาะกิน
เช้าเที่ยงเช้าแรงเช้าแรงไม่กินเที่ยง
คือนมนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าดีกระเพาะเพิ่นวะน้องอาตีก็ยังงง <laughs> เนาะเฮ็ดจังใดเพิ่นก็ว่าแบบก็เป็นแม่ฮักหั้นเนาะพี่น้อง โดยก็เพิ่นก็อยากให้แม่ตู้ได้ซื้อ ยกซื้อยาเพิ่นว่าเอาแต่อยากซื้อซื้อหยังก็ได้เนาะเพิ่นก็ผากมาให้แม่ตู้ แต่แม่ตู้เพิ่นก็เคี่ยวหมากเคี่ยวหยังนำเนาะ ก็เพิ่นผากมาเนาะพี่น้อง500บาท เป็นเงินไทยเนาะเงินลาวเฮาซุมื้อนี้ก็300,000ปลายเนาะแม่เนาะ ถ้าไปเปลี่ยนหั้นนะ แต่ซุมื้อนี้ก็เงินขึ้นแต่ละมื้อก็จักเท่าไหร่ <laughs> โดยอันนี้ก็จะเป็นเงินบาทเนาะน้องอาตี้บ่ได้เปลี่ยนมาให้เพิ่น ให้เป็นเงินบาทเลย ประมาณนี้ โดย แม่ตู้อยากได้เงินยังแม่เจ้านะ
เงินอะไรก็เอา
เงิน <laughs> ได้กะ
คะแนนมี
โดย
คะแนนผลผาก
สุดท้ายก็เลยไปเปลี่ยนคือเก่าหั่นแหละเนาะแต่ว่ามาให้เพิ่นแบบนี้ก่อนบัดไปตลาดจังเปลี่ยนให้หั้นนะ
โดย
กะเฮาปะเมียนกันยังสิซื้อนั่นแม่เนาะ
โดย
เฮ็ดจังใดก็ได้เป็นเงินเพิ่นคือเก่า <laughs> โดยเดี๋ยวน้องอาตีก็สิให้ทางแม่ตู้เพิ่นเลยเนาะเอ้าแม่500บาทบ่ต้องนบก็ได้ดอก <laughs> โดย กะแม่เพิ่นก็ มีน้ำมกน้ำใจเนาะพี่น้องก็อยากให้แม่ตู้เพิ่นก็ เป็นแม่ฮักของน้องอาตีหั้นแหละเพิ่นก็ อยู่ทางฮ่องกงเนาะแม่เนาะ โดย ก็มีแต่ให้แม่ตู้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย
โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณนำกันเนาะโดยเดี๋ยวน้องอาตีก็
สาธุ ผลผักเงินผักคำทางฮ่องกงประเทศต่างประเทศคุณแม่ฮ้องบ่
โดยแม่หง
ให้คนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อลูกเด้อให้อายุมันความยืนเด้อทำการงานอะไรค้าขายก็ให้ค้าได้ขายมัน สาธุให้ลาธุแม่ก็ได้รับตีในมือแม่แล้วหอดมือแม่แล้วเงิน500 บาทลงสาธุ
สาธุเนาะ <laughs> โดยน้องอาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะให้แม่หงเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะกะแม่ให้มาซำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะโดยสาธุเนาะ
ให้เจริญรุ่งเรืองลูกสาธุ สาธุ
<laughs> โดยเป็นจังได๋แม่ดีใจบ่
ดีใจแล้วได้เงิน
โดยดีใจเพิ่นว่าเนาะได้แล้วก็ยิ้มมาแม่ตู้ <laughs> โดยได้นี่สิไปซื้อหยังแม่
อันนี้นะ
โดย
ที่ไปชื่อสมุนไพรคือเก่า
เพราะว่าเพิ่นกันเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็อยากดีใจนำแบบกินแล้วก็ไข้แน่เนาะแม่
ใครแน่แล้ว
กินหยังก็ได้
ใครกว่าเก่าแล้ว
แบบบ่ค่อยพิษหั้นนะ
ใครขึ้นกว่าเก่า
ถ้ามีกระปุกกับน้องอาตี้ก็ยังให้เบิ่งเนาะแต่ว่าให้ทางลุงน้อยเพิ่นแล้ว เป็นสีเหลืองนะแม่เนาะ
ชีเหลือง
โดยกระปุกสีเหลืองๆ <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าชื่อมันชื่อหยัง
แต่ยานะหันก็ชีเหลืองหักแต่ว่าบ่มีหวานบ่มีหยังมีแต่มันอย่างเดียว
อันเป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเนาะ
อ่านจนบ่ออกแล้ว
อ่านบ่ออก ภาษาไทยก็ยังบ่ออกแล้ว
แม่
โดยแม่ตู้นะอ่านออกอยู่บ่ภาษาไทย
อ่านบ่ได้ลูก
โอ้
คันภาษาลาวอ่านได้อยู่
โดยเป็นเบิร์ดเพิ่นนะภาษาลาวเนาะ แต่ภาษาไทยนี่บ่เป็นโดย มีแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็น้องอาตี้ก็ได้ เอาเงินมาให้แม่ตู้เพิ่นเนาะกับแม่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ โดย จากคลิปนี้น้องอาตี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะคลิปนี้น้องอาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่รับชมคลิปน้องอาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ขอตัวไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี